มาดูตรงนี้มีอะไรก็เราลงไปแช่แล้วอ่าง ผ่านไป ขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่งดู ก็เป็นในส่วนของ คงไว้สำหรับชมวิว แต่ตอนนี้มันมืดแล้ว เอ๊ะมีอะไรเมื่อกี้แวบขึ้นมาให้ทำอะไร ลองกดดูมันเขาจะให้ทำอะไร อ๋อเป็นการยืนชมวิวนะครับ แต่มันเป็นกลางคืน ก็ลองชมดูสักหน่อย มุมมอง first person ก็มี พระดวงจันทร์อยู่ ได้ คนมันรวยช่วยไม่ได้ ตรงนี้เป็นลานจอดฮอ ตรงนี้เป็นส่วนของ ด้านหน้าเรือ โอ้ตรงนี้ก็ยัง ตรงนี้ก็ยังนั่งได้ ส่วนหัวของหัวเรือ อ่า โอ้โห จุดนี้ เป็นหัวเรือ เราขึ้นไปดูบน คนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่งชุดยังไงก็ได้ ดูชุดที่ใส่อยู่ โอ้โห มันช่าง
เชย
ได้ฟิลมาก
สี่
ตรงนั้นเราไม่ลงไป เราผ่านเราดูแล้ว นี่เรา ดูบนเรือบนหลังคาเรือ ตรงนี้เป็นเรดาร์ โอเค ก็คงจะสำรวจหมดแล้ว เราจะลองไป รับเพื่อนมาดูว่าจะมีคนมาไหม ดูแผนที่สักหน่อย อ๋อ ดูไม่ได้ อยู่บนเรือจะดูได้แค่ในเรือ ใช้ บริการ เฮลิคอปเตอร์ของเราหน่อย อ้าว ฮอไม่มีตรงนี้ ฮอไปไหน หรือว่ากลางคืนฮอจะไม่ฮอจะไม่มาบริการ อ๋อ มีฮออยู่ด้านหลัง ดูฮอลำนี้สักหน่อยโอ้โหก็สวยไม่ใช่เล่น ไม่มี ไม่มีใน เพย์ สาม ฮอลำนี้ ถ้าให้ซื้อไม่มี เราลองไปรับ ใครสักคนจะมีคนมาไหมต้องลองดูกัน บินช้าไปหน่อยฮอลำนี้ อ้าวตรงนี้มีเรือยอชต์อยู่ลำอาจจะเป็นของใคร เราไม่สนใจเพราะเราก็มีแล้ว อ้าวตรงนู้นอีกลำหนึ่ง โอ้คลิปเรือยอชต์ขึ้นคลิปที่สามแล้ว ยาวเหมือนกัน ขับผ่านมาสองลำแล้วเรือยอชต์รวมของเราด้วยก็เป็นสามลำ กลางคืนจะวิวไม่ สวยเท่าไหร่ จะมองไม่ค่อยเห็นวิว อ่าเรือยอชต์ลำที่สี่ โอ้คนเมืองนี้รวยไม่ใช่เล่น ไม่เห็นผู้คนเลยเดี๋ยวไปอยู่ไหนกันหมด อ๋อมีมีมีเราลองไปหาเขาดู จะมีคนไป นั่งเรือกับเราไหม เจอแล้วเราลองไปรับเขาดู หวังว่าเขาคงไม่ ยิงเรา อ๋อออกกันไปหมด ไม่เป็นไรครับถ้าอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ ก็ บินกลับไปที่เรือ ก่อน ถ้าใครจะเล่นด้วยกันหรือจะชวนไปทำภารกิจอะไรก็ โพสต์ไว้ได้นะครับยินดี ถ้าขาดคนทำภารกิจ ยินดีช่วยเสมอ จะลองเอาลงฮอลงจอดแบบมุมมอง First Person ดูว่าจะได้ไหม เห็นแล้วเรือของเราอยู่ข้างหน้า ก็ต้องเล็งให้ดี ถ้ามุมมอง First Person อ้าวขับเลยเรือมาแล้ว โอเค ค่อยๆเข้าไป ลองจอดทางท้ายเรือดู ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน อยู่ที่ฝีมือ ค่อยๆเข้าไป โอ้โอ้โอ้อาจจะมี โอ้ โอ้ ต้องระวังหาง ต้องระวัง โอเค ล่างนี้ละ ค่อยๆ ต้องลงแบบนิ่มหน่อย โอ้ เลยมาแล้ว ค่อยๆเข้าไป ปุ๊บ ได้ไหม โอเค เยี่ยมนะครับ จอดได้ อ่า ลองไปดูกัน ก็ อาจจะ เลยที่มานิดนึง แต่ก็ ไม่เสียหายอะไร ลงได้ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อน ฝากติดตามด้วย ไปก่อนครับ